สนับสนุนโดย ยูสตาร์ โออิชิเกี๊ยวซ่า โออิชิเทสดี้โรล จุฬาเฮิร์บ ยูเทิร์น
ปล่อยกู จะกลับบ้านแล้ว เฮ้ยปล่อยกู กูกลับบ้าน เฮ้ย
มึงอย่าดิ้นนี้ตกเตียงกูไม่รู้ด้วยนะเว้ย
กลับบ้าน
เป็นไรของมึงวะ
มึงจะทำอะไรวะ
กูเหนียวตัว เลยว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อย
หุ่นดีนี่หว่า สาวติดเต็มแน่เลย
มึงก็เหมือนกันแหละ โตขึ้นแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลยนะมึงอ่ะ ฟันสาวๆมากี่คนละ
ทำได้ก็ดี ไม่อกหักมาเนี่ย
เรื่องธรรมดาเว้ย กูเป็นกำลังใจให้
มึง กูเสียใจว่ะ กูทำอะไรผิดวะ ทำไมจี๊ดทำกูแบบนี้
โตเป็นควายแล้วมึงขี้แยอีกนะมึง เลิกขี้แยได้ละ
กูรักเขาอ่ะ กูรักเขาจริงๆนะเว้ย
ยิ่งงอแงมึงยิ่งเหมือนเด็กมึงรู้ปะ มึงอมมืออยู่ปะเนี่ย
อืม
น่ะ ยังปากดีอีกนะมึงอ่ะ
แต่ไงก็ขอบคุณมากนะเว้ยที ที่เป็นเพื่อนกูอะ
อืม ไม่เป็นไรเว้ย แค่เนี้ยเรื่องเล็ก
มึงไม่อาบน้ำเหรอวะ
ก็มึงโอเคยังอะ
อืมโอเคแล้ว
อืม งั้นกูไปอาบก่อนนะเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิ มาอาบด้วย
เออ มึงก็เร็ว
ถอดไม่ออกวะ ติดอะไรเนี่ย
ๆฟิวเอ้ย
ไม่เอาไม่ออกวะ
ไหนมาดูดิ แค่สิบก็รูดไม่ได้ เด็กน้อยเอ้ย
จงมีผัว จงมีผัว จงมีผัว
มึง มีอะไร มึงเคยมีอะไรกับผู้ชายปะวะ
ไม่เคยอะ ถามไหมวะ อยากลองเหรอ อืม
เชี่ยที
แต่ความจริงคือฉันไม่ควร
มึงต้องมาโดนตัวกูได้ปะวะ
มึงรังเกียจกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยู่ตรง นี้ต่อไป
พอสิวหายอ่ะก็ทิ้งรอยด่างดำไว้เลยนะ นางสิวแห่งซวย อืมไอฟิวนะไอฟิว ไม่น่าไปเค้กที่หน้าเจ้เลย เห็นบอกว่าลดรอยด่างดำได้เหรอ นี่ถ้าใช้ดีนะ จะซื้อเก็บไว้ที่บ้านเลย ถูกขนาดเนี้ย อุ้ย ซึมเร็วมากเลยอะ เฮ้ย โอเคเลยอะ ไหนๆก็จะผ่านเซเว่นแล้ว ซื้อเก็บไว้เลยดีกว่า
คงหมดเวลาของเรากลับคืนสู่ความว่างเปล่าเรื่องราวที่มีแค่เราที่รู้กันเท่านั้นมันเกิดจากความรู้สึกหรือเป็นแค่เพียงคนเหงา ที่มาเจอกัน มันอาจไม่เรียกว่ารักแต่มันดีพอให้ฉันลืมเธอไม่ลง แต่ความจริงคือฉันไม่ควรอยู่ตรง นี้ต่อไปเมื่อรู้ถึงรู้ว่าเธอมีเขา